เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมโอ๊คเช่นเคย แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox map ที่มีชื่อว่า Grace เย้ เอาล่ะ อ่าก่อนก่อนที่จะไปเริ่มเกมผมต้องขอเตือนก่อนว่า map Grace เนี่ยเป็น map ที่อ่าแสงแสงสีเสียงเนี่ยไวมาก แสงแบบแสงเป็นเกมที่แสงค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ไวด้วยเพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้คนที่เป็นโรคลมชักหรือว่าโรคที่เร็วต่อแสงไอแสงหรือภาพดูเพราะเพราะเกมเนี้ยภาพค่อนข้างที่จะไวและเนื้อหาที่แบบอ่ามันแสงจ้ามากเอาเพราะยังไงก็ตามถ้าคุณได้ยินคำเตือนนี้แล้วก็อ่าเกม Grace เนี่ยเป็นเกมแนว Doors ซึ่งต้องเปิดไปทีละห้อง แต่ Grace มันจะแตกต่างจาก Doors อย่างหนึ่งคือ speed มันมันมันเร็วมากอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพูดแล้วไปเล่นเลย ด้วย Grace อ่าเดี๋ยวค่อยไปอธิบายในเกมกัน โดย Grace เนี่ยไอมันจะเป็นคือ map Grace เนี่ยมันจะมีสามโหมดไอสามโหมดคือโหมดที่มี modify อันอันอันนี้คือโหมดแรกนะโหมดแรกจะมีแยกออกเป็นสองอย่างระหว่างโหมดที่มี modify กับไม่มี โหมดที่ไม่มี modify เนี่ยมันมันจะเป็นโหมดปกติวิ่งไปแล้วก็เจอ monster แบบทั่วไปโหมดที่มี modify ก็คือจะทำให้เกมเล่นยากขึ้นแลกกับไอของรางวัลที่ให้เยอะขึ้น อะละใน อ่าของที่ผมจะเอาไปวันนี้ก็คือ อันนี้ dozer เอาเอาตัว dozer ไปแล้วก็เอาที่พังกำแพงไป เกมนี้แนะนำว่าให้ปรับกราฟิกเป็น กราฟิกกราฟิกกราฟิกยังไงอ่ากราฟิกเป็นอ่าหกขีดบวก เพราะว่าเพราะว่าไอ้ไฟเนี่ยมันมันจะได้โหลดทันเนี่ยไอ้ไอ้ไฟแบบเนี้ยมัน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 จะโหลดแบบนี้ ถ้าถ้าถ้าปรับเป็นหกขีดเพราะถ้าปรับไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ถึงหกขีดมันมันจะหันตามไม่ไม่ทัน แต่ถ้าแต่ถ้าไอ้อะไรนะถ้าถ้าทรัพยากรไม่ไหวก็ใช้ night vision เอาแต่ night vision มองยากเพราะฉะนั้นผมไม่ใช้แล้วกัน อืมเดี๋ยว อ๋อ คือของที่ผมเอามาเนี่ยจะเป็นอย่างแรกเลยคือ อย่างอย่างแรกเลยคือไอ้รองเท้ารองเท้ามีความสามารถที่จะเปลี่ยน คือปกติเนี่ยประตูเนี่ยต้องกด E เพื่อเป็นการเปิดแต่รองเท้าที่ผมเอามาคือสไลด์ไปได้เลย มันจะเปิดนี้ให้ ประมาณนี้ ส่วนปืนนี่คือเอาไว้ยิง orb เมื่อยิง orb เราจะได้หัวใจด้านบน หัวใจด้านบนมีมีความสามารถในการ boost ความเร็ว เราจะวิ่งไวมากขึ้นถ้าสมมติถ้าสมมติมันไอมันยังอยู่นะ มันไม่ stack คือต่อต่อให้หลอดมันเต็มหลอดมันมันก็ไม่ทำให้เราเราวิ่งไวขึ้น แค่ทำให้ระยะเวลามันนานเฉยๆ โอเคไม่พูดมากไปเลยเลยดีกว่า อืม เรามาถึงข้อแล้ว และนี่คือโหมด modify modify เราสามารถเลือกได้ว่าจะอะไรบ้าง I'm just make I'm just make you happy อ่ามิม อ่ามิมความสามารถของมิมคือมันมันจะค่อยลอยมาด้านหลังเรา ถ้าสมมุติว่าเราเดินไปแตะตัวมันมันก็จะฆ่าเราทันที วิธีแก้ก็คือใช้ไฟแช็กอืมเพลงนี้ <laughs> กูลืมไปกูใช้เพลงนี้ ไปจัดไป นี่นี่นี่คุณคุณคุณอย่างนี้ไหมเนี่ยแหละไอไอสัญลักษณ์ตรงนี้แหละ มันคือตัวบอกว่ามันอยู่หลังเรา อืม สามารถแฟดใส่มันได้เพื่อเป็นการเพิ่มระยะโอ้แม่ง กูไม่อธิบายแม่งเลยอะไร เอ้ยห้องใหม่อ่ะกูต้องทำอะไรอ๋อประตู อืม เพราะว่าเสียงมันดังไปหน่อยผมขออนุญาต โอเค คืออืมพังประตู อืมก็คือไอ้ตัวมิมเนี่ยมันแค่จะตามหลังเราเฉยเราแค่แฟดใส่มันก็ได้ แต่ถ้าเราไม่เดินไปชนมันมันก็ทำอะไรเราไม่ได้อยู่ดี เอาอะไรดี โคโค่แอปเพียอ่ะเอาตัวโคโค่ โคโค่ก็คืออ่าในในระหว่างมันมันมันจะโชว์เลขมาตรงปากมันเนี่ยไอ้โคโค่ก็ไอ้ตรงฟ้าฟ้าด้านบนแหละมันจะโชว์เลขกลางปากมันไอ้ถ้าถ้าสมมุติว่ามันมันนับไปถึงเลขที่อยู่ตรงกลางปากมันตอนแรกได้ให้เราเลิกไอ้ถือ item มันจะไม่ทำอะไรเรา โอ้ยพิซซ่าเพลงพิซซ่าทาวเวอร์ ไปเลย ถืออะชึบ อ่าสี่สี่สี่เลิกถือเลยเลิกเลิกเลิกถือเลิกถือเลิกถือ ไอ้ สวย อืม อืมอืมอืมประตู ประตูพังไปสองบาน อืม ไหนไหนซี ไปทางนี้ดีกว่า เสี่ยวแม่งไปโดนเอ่อเลขแปดเลขแปดไกลอยู่ไกลอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด สวย เอาละคราวนี้เอา modify อะไรดี เอาเป็นเอ่อ reroll reroll ขอขออันง่ายๆ อ่าตัวนี้ตัวอะไรวะ อ๋อตัวนี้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 คืออ่า ไอดวงตาเนี่ยมันจะมีดวงดวงดวงตาโผล่มาให้เรากระโดดในจังหวะที่ดวงตามันเปิดแค่นั้นแหละ อันนี้เราเจอกับตัวอะไร โอ้ยเจเว่เฮ้ยเจเว่ อืมวัยรุ่นเดลต้ารู้ถูกใจสิ่งนี้ ว่าสามวิอืมกูเลิกถือเลยแล้วกัน นี่ไงมาแล้วจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บเรียบร้อยอืม เอ้ยเกือบโดนเกือบโดนไอ้ตัวมี เกือบไปโดนไอ้ตัวไอ้ตัวเล็กตะกี้โดนเต็มๆอะแต่ hitbox มันเล็ก เออเออกูลืม คราวนี้เปลี่ยนเป็นไอ้นี่นี่คนนี้คนนี้ ตัวนี้ตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดตัวเนี้ยน่ารำคาญมากเลย มันคล้ายๆกับไอ้ตัวมิมมันแหละแต่เป็นอ่ามิมเวอร์ชันที่มันจะลอยมาหามึงแล้วฆ่ามึงทิ้งเลย ต้องระวังหน่อยอันนี้นี่นี่ ห้าม คือวิธีรับมือก็คือเราเราถ้ามองอันนี้อยู่อะมันจะค่อยๆเดินเห็นไหมมัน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 ลอยอยู่เนี่ยเนี่ยมันมันมันค่อยๆลอยมา อ่าถ้าสมมติเราหันไปหานะมันจะเป็นวงกลมมันจะเคลื่อนที่มาไวมากถ้าเราแฟลชใส่มันมันจะบอกว่า อ่าในแชทในแชทมันเขียนว่าขอบคุณมากๆไม่มีอะไรเลยตัวนี้ก็แค่แฟลชไฟฉายใส่ ง่ายๆง่ายกว่าตัวมิมตัวตัวมิมคือมันดักทางเดินถอยหลังเราถ้าถ้าถ้าเดินไม่ระวังก็เดินไปเจอมันทีเดียวตายเหมือนกันน่าเกลียด เอ้ยอืมแม่ง ยังไม่ทำอะไรเลย เอาอะไรดี มีเหม่อตามวัวอย่างนี้เลย มีเมีย เอาอะไรดี เอ่อ become small เอ่อเอานี้แล้วกัน อ่าตัวนี้ชื่ออะไรวะอ่าลิทเลียนเหรอ เอาง่ายว่าตัวนี้คือมันจะมีสามลูกตาถ้ามันลืมตาแล้วเนี่ยให้เรากด เราต้องกดย่องเอาไว้อยู่จะสไลด์ก็ได้จะย่องก็ได้ขอแค่ต้องต้องกด control เอาไว้ตอนตอนที่มันมา อืมเพลงนี้ <laughs> playlist กูมีอยู่สามเพลงเงี้ย กดกระโดดทำไมวะ เย่ เอาละ modify มีอะไรบ้าง หลายตาเหี้ย ถ้าไม่มีหลายตาเอาเอาอันอื่นได้ไหมกูไม่ชอบอ่ะ อืม and kill on contract อ๋อไม่ไม่ไม่เอา ไรเออ server blight เหี้ยไอ้เหี้ย server blight ตัวนี้ server blight เอางี้ไอ้ไอ้ตัวนี้คือเราจะเห็นมันทะลุจอนะมันจะพยายามวิ่งมาหาเราหน้าที่เราเนี่ยแค่ใช้ใช้โคมไฟไม่ก็ไฟฉายแฟลชใส่มัน อืมสัตว์ เอมันไวอ่ะกูจะตัดเนี่ยอันนั้นไงกูกูก็เห็นดำๆตรงนั้นไหมตรง ไม่ทันนี่ <laughs> กูกำลังโฟกัสกับไอ้ตรงดำๆนั่นอยู่ คือไอ้ตรงดำๆนั้นคือ dry เอาถ้าเราวิ่งเข้าไปใกล้ระยะหนึ่งมันจะวิ่งทะลุทุกอย่างมาเราหน้าที่ง่ายของเราแค่แฟลชไฟฉายใส่มัน แม่งกูกำลังโฟกัสอยู่ใช่ไหมโดนหลอยโดน good people หลอยไปเลย Harder Room ก็ไม่มีอะไรหรอกห้องแค่ยากขึ้นมานิดนึงมันไม่ได้ยากขนาดนั้นมันมันเขียนว่า Harder Room อะยากห้องที่ยากขึ้นแต่มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น อึ๊บ ไหนดูหน่อยซิมีตัวอะไร <laughs> To to sleep for good คือไอตัวไอตัวดัสเซลดัสเซลเนี่ยมันชอบมีคนไปเล่นมุกว่ามันไอตอนนี้มันหลับตาอยู่อ่ะมันคือมันนอนอยู่เว้ยเขาจนทำเป็นตุ๊กตามันใส่หมวกนอนอยู่อะ <laughs> ไอชื่อ modify บอกว่าหลับไปเถอะ ไอ้แย่ไม่ไม่หายไปด้วยเอามาแล้วไม่เล่นไม่ไหวโอ้เกม อืมไอ้ ดูมไบเดอร์ เอ่อ อ่าใช่ใช่ดูมดูมดูมไบเดอร์ ตัวนี้ตัวนี้เหี้ยมากเราเราเราต้องเปลี่ยนช่องกระเป๋าไปไปไปหยิบมันเพื่อเพื่อที่จะเอามันปิดไม่งั้นไม่จะระเบิดใส่ อืม นั่นไหนอะดูไบเดอร์ไม่มีเลย จะบอกว่ามันอยู่ในช่องกระเป๋ากูอะ ไม่ เออ safe room ไม่ โอ้ แม่งมึง โอ้ยเออนั่น โอ้ยนี่มันว่ามาตอนไหนวะ ว่าตอนไหนเนี่ย มากันเต็มเลยเหี้ยอะไรวะ จุ่มไรเดอร์ ตับสวิตช์ อ่ะ ดูไบเดอร์ไอ้เหี้ย ระเบิดใส่กูตายเลยสัส single player mode เล่นได้แค่คนเดียวมีโหมดระหว่างโหมดด้านซ้ายเซนกับ เอ่อเรฟเลฟเวฟไอโหมดด้านขวาเนี่ยไม่เหมาะไม่เหมาะสุดๆสำหรับสำหรับคนที่ไวต่อแสงหรือเป็นลมโรคลมชักน่ะอันอันเนี้ยยากมากเพราะฉะนั้นอย่าหาเล่นดีกว่า อ่าแต่ผมไม่ได้เป็นโรคลมชักเพราะงั้นเดี๋ยวเล่นให้ดูแต่ก่อนอื่นเล่นเล่นโหมดเซนก่อน โอ้ย อ่ะโอเคโหมดเซนเป็นโหมดง่ายๆครับกดย่อไปกดย่อไปเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเนี่ยเดี๋ยว เล่นไปเรื่อยๆไม่มีจุดหมาย เนี่ยมันก็จะ boost speed ให้คุณเนี่ยสำหรับมันเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากลอง speed speed high เนี่ยแบบนี้ มันก็ได้ อี เอ็กซ์ พี นะแต่มันจะได้น้อยกว่าโหมดปกติแล้วก็โหมดไอ ไอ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 โหมดที่ที่ผมว่าไวต่อแสงอะไอโหมดอะไรก็ไม่รู้ เรฟริงอะไรสักอย่าง ยังไงก็ตามโหมดโหมดนี้มันไม่ได้ชิลตลอดไปคือเมื่อคุณไปไอ้พุ่งไปได้สักพักเนี่ยคุณจะเห็นรอยแตกอะไรสักอย่างตรงประตูถ้าหันหลังกลับไปนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีเพราะฉะนั้นก็ถลายไปก่อน อืมอะไรเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ อะชิบแปะเรียบร้อยอืมวิ่งเลย มันจะมาจากตรงนั้นมันจะลอยลงมาปะถ้าจะไม่ผิด มาแล้วแม่งลอยลงหัวกูเลย <laughs> แม่งลอยลงหัวกูเลยอืมไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่ โอ้โอ้โอ้มองไม่เห็นอ้อยมาแล้วอืม speed อืม speed คือไอ้ลูกตานั่นมันเดินเป็น pattern pattern เดียวกันกับเราเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเร็วขนาดไหนมันก็ตาม แตะ กูนึกว่าจะแตะไม่โดนกูนึกว่าไม่จะพุ่งว่าวแต่ละอืมไปละไม่อยู่แล้ว โอ้ยคราวนี้ก็ไม่มันจับได้หรอก อ่าถ้าคุณสังเกตดีๆไอ้ด้านขวาบนจะมี rank ขึ้นมาด้วยตอนนี้ได้ rank D ตอนนี้เป็น C แล้ว อืมโอ้โห แบบนี้มันมันสนุกจริงๆนะมันมันเป็นแบบภาพใบๆเฉยมันไม่มีแสงเยอะขนาดนั้น แสงมันไม่ได้กระพริบวิบวับเหมือนเหมือนเอ่ออีกโหมดหนึ่งอีกโหมดหนึ่งคือยากกว่าแล้วก็แสงกระพริบวิบวับมากกว่า แม่งเดี๋ยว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 ไปเล่นเดี๋ยวรู้เลยว่ามันกระพริบวิบวับขนาดไหน เชิบโอเคแล้วในโหมดนี้ก็ไม่น่ามีอะไรละก็แค่ถลายไปเรื่อยๆผมไม่แน่ใจว่าเรียกไอ้หมอนี่ออกมาแล้วมันได้ อี เอ็กซ์ พี พิเศษหรือเปล่าแต่นั่นแหละ อาชืบอาชืบพอพอเป็นคลาส S ต่อไปมันจะกลายเป็น S บวก แบบนี้แล้วมันจะบวกไปเรื่อยๆเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นมอบเลยดีกว่า อยาก ไหนแล้วเราก็มาถึงโหมดสุดท้ายโหมดที่ผมชอบมากที่สุด เรียบเรียบอ่านไม่ออกเลย เคเนี่ยโหมดนี้มึงดูสีเลยเนี่ยมึง <laughs> เนี่ย แล้วแล้วแล้วไม่ได้กดวิ่งนะไม่มีเส้นนี้ขึ้นมาอีกโอ้โหมองไม่รู้เรื่องกูบอกเลย มา โหมดนี้คือเราต้องเก็บ beacon ให้ครบก่อนหมดเวลาเราสามารถกดคลิกซ้ายเพื่อเป็นการ parry ได้หรือไม่ก็ปุ่ม R ถ้าคุณถนัดนะ อืมอืมเก็บเก็บให้หมด อืมเราสามารถเนี่ยไอ้สไลด์ใส่ขอบไอ้นี่ได้เพื่อเพิ่ม speed ทำทำแบบนี้ก็ได้ชืบ ชืบแล้วก็ wall kick ปะปะ แม่งกูทำไม่เป็น กูทำไม่เป็น ทึบทึบอืมทึบทึบทึบ ทึบ ในโหมดนี้จะมี achievement อันหนึ่งที่ชื่อว่าอ่ากูจำชื่อไม่ได้แต่เราต้องทำแต้มแต้มไอแต้มด้าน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 ขวาบนเนี่ยให้ได้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฟังดูยากแต่มันไม่ยากหรอกเพราะในทุกครั้งที่จบเนี่ยมันจะถามว่าอ่าเจ้าอีกไหมตอบใช่ แล้วจะเอาอะไรระหว่าง เวลาที่น้อยลงเหมือนเดิมหรือเพิ่มปิดโคตร epic มาเราทำวิธีของผมคือลดเวลามันจะได้ไม่มันจะได้ไม่ไม่มี monster ตัวอื่นมากวนตีเราทำให้เราแพ้เพราะว่าถ้ามี monster ตัวอื่นมากวนเรามันมันแพ้ง่าย นี่โหมดนี้กูชอบสุดละดูอืมอืมอืม โอ้ยบุ๊ด ชิบชิบชิบ อืม ตรงนี้ตรงนี้นี่ ชิบ ชิบอืม ส่วนตรงนี้ก็ เรียบร้อยเดินรวบ เอาล่ะ งั้นมาดูดีกว่าว่าเราจะฟาร์มแต้มกันยังไงในการรอให้มันหมดเวลาครับใช่เดี๋ยวผมจะรอให้มันหมดเวลาเดี๋ยวผมจะสอนทุกคนเองว่ามันมันหาแต้มยังไงเกมนี้ไอ้หมวดเนี้ยหาแต้มไม่ได้เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยหายไงโอเค เนี่ยเหลือเหลือเสาเวทเหลือเสาแว่นหนึ่งอย่าอยู่ใกล้มากนะเพราะว่า knockback แม่ง knockback แม่งแรงอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ หายเลยวะ ดูหน้าอร่อยจังเลยอ่ะ มาเนี่ยมาแล้วตัวปั๊มเวลของเราอืม อืมวางมา ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกู parry อืมเนี่ย parry อืม มามามา อืม เออมันมันต้อง parry แบบรัวๆมันมันถึงจะเป็นวันนี้อืม อืม อืม ทำอย่างนี้เลยนะอาทิตย์ แล้วก็พุ่งดิ่งลงไปเลยอืมโอ้ยยังไว มัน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 มีวิธีไวกว่านี้ อืม โอ้ยไม่โดน อืม อืม จึบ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 คืออืมวางมา อืม ทีละสองพัน อืมไม่ไม่ไม่ อืมไป อืมกดคลิกตรงตรงจังหวะนะทุกคนถ้าไม่ตรงคือทีเดียวไปเลยนะเว้ยหมดนี้มันไม่มีตัวที่ทำทีละครึ่ง damage นะมันทีเดียวไปหมดเลย อืมเด้งไปโน่น มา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  อืมไปดีกว่าไม่เล่นแล้วเชอะ อืมแม่งขนาดเกมจบกูยัง parry ได้ มาเวลาน้อยกว่าเดิม คือไอ้ modify list time เนี่ยมันเป็น modify ที่คูณเยอะมาก เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เราไปถึงไอ้แต้ม เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้ง่ายๆเลย อืมมาอีกมาอีกมาอีก อืมตะกี้บล็อกเป้าเหี้ยแต่เวลาบล็อกในเกมนี้ไหมแป๊บมัน cooldown แป๊บเดียว อืม มามามามึงแม่งกูล่วงไม่ล่วงไกลเลย โอ้ยแม่งไม่โดนแม่งเกือบได้ไปเล่นใหม่แล้วเวลากู อืม แม่งไม่โดน มา อืม เอออืมเฮ้ เฮลเนาะอ๋ออ๋อมามา คือทำอย่างนี้ได้ด้วยครับกด กดไอ้สไลด์แล้วแล้วก็ลงตรงขอบหลังจากเรา parry เนี่ยจะได้มันจะได้ atomic อ่าเออเนี่ย atomic ก็แม่งไม่ได้ ชื่อมันต้องมันต้องมันต้องทำอย่างนี้ ถือไว้ เฉียด อืมเจอกู มามามาอืม อืม อืม จะได้สไตล์อื่นอ่ะมีสไตล์อื่นไหมพี่ งั้นก็สไลด์ลงไปเลย เฮ้ยแม่งไม่ชน ทำอย่างสูงแม่งไม่ชนอืม โอ้แม่งไม่ <laughs> มันไม่โดนได้ไงวะตะกี้โดนเต็มๆเลย หรือว่ากูไม่ได้กดกดไม่โดนเหรอ เออไปไหนอ๋อยืนหลัง อืมมอง มอง มองดีๆแม่งก็เหมือนเตโตะนะเว้ย ไอ้ตรงเขาอ่ะแม่งเหมือนเตโตะอีกอ๋อนี่อะตอมิกโอ้ย อืมเก็บด้วยความไว้ ไหนดูสิ ว่ามันไม่ถึงทำไมมันไม่ถึงวะปกติมันถึงไม่ใช่ปะอืมต่อไปต้องทำอย่างนี้ แม่งไม่ถึง ทำไมทำไมเพื่อนอืม เอ้ย แพรรี่ไม่โดนนี่ตาย อ่าไหนๆตาตะกี้นี้ก็ตายแล้วตานี้เล่นแบบเสก monster ดีกว่า เสก monster ตัวอื่นโดเซอร์อ่ะนี่ไงโดโดเซอร์โดเซอร์แม่งหน้าแม่งบื้อมากอะตอนมันโดน parry หน้าแม่งหน้าหน้าโคตรเอ๋อเดี๋ยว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 ดูเดี๋ยวดู มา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 แล้วมาแล้วเนี่ย แล้วแม่งเสียเมื่อกี้แม่งเหมือนมันโดนไฟช็อตแต่ไฟช็อตแม่งระเบิดแม่งตาแม่งแยกกันอะแล้วแม่งก็ระเบิดดิ โดโซ่ โดโซ่นอนดีๆก็ดีอยู่แล้วจะลืมตาทำไมระเบิดเลย กูก็นึกว่ากูจะมองไม่โดน กูก็นึกว่ากูกดว่าวอะไร อ่ะล่ะทีนี้เพิ่มตัวอะไรขึ้นมาดี อ่า อืม Doppelgiggle Doppelgiggle ตัวนี้ง่ายตัวนี้ง่ายมันแค่เดินตามหลังเราเฉย parry มันได้ด้วยเอาแต้มฟรี เออนึกว่าไม่ทันมา Doppelgiggle ลำ parry เอ่อ parry คือการเล่นแบบเสกแต่ monster มันดีอย่างหนึ่งคือเรามีเวลาเรามีเวลาในการแบบไล่ beacon เยอะเพราะว่ายิ่งด่านหลังๆเนี่ย beacon ยิ่งเยอะแต่ข้อเสียก็คือแม่งน่าจะจะน่ารำคาญมากเพราะแม่งจะมีหลายตัวจัดเลยอะ ถ้าแนะนำอ่ะให้ผมให้เลือกไอ้ just the same เรื่อยๆก่อนมันมันจะได้ปั๊มเวลได้ง่าย อ๋อใช่โหมดนี้คือวิธีปั๊มเวลคือถ้าเราเล่นผ่านด่านหนึ่งเนี่ยมันจะให้แต้มมาระดับหนึ่งเป็นแบบ step อ่าถ้าสมมุติว่าเราตายระหว่างด่านโดยที่เราไอเราเราตายระหว่างใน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 แบบนี้คือถ้าสมมุติเราไม่ยอมกด dash in เนี่ยไอ อี เอ็กซ์ พี เนี้ยจะหายไปเลยเว้ยเราเราจะไม่ได้ของทั้งหมดแต่ไม่เป็นไรหรอกผมผมมาอัด ผมมาที่นี่เพื่ออัด คลิปไอ้น้อง ตะเต้าอ้า มันอ่านโดโซ่กว่าดัสเซอร์ไว้ทัน โดโซ่ขี้แตก ไปแล้วไปแล้ว อืม มาตัวอะไรอ่ะตัวนี้ตัวสามตาเราแค่คานอย่างเดียวก็ได้แต่ถ้าอยาก parry ด้วยก็ parry ระหว่างคานแล้วกันมันมันจะได้มันจะได้ไม่นี่ ไอจังหวะที่มันลืมตาดำออกมาให้ให้เรากด parry เลยตาขาวมันก็จะหายไปเหมือนกัน พูดอะไรมึงวะ เหี้ยแม่งกู parry ไม่โดนเลยสัสกู parry ไม่โดนอ้าวเราต้องอ้า เว้ยชอบแม่งจริงๆเลย แม่งโผล่มาแล้วกลายเป็นขี้เอ้ยตัวนี้ ตัวนี้มันไม่มันไม่ระเบิดเหมือนดาเซลแม่งไม่สนุกอะ เอ้ยเรา กดไม่ทัน <laughs> ครั้งนี้มัน ครั้งนี้กูกลายเป็นขี้ว่ะ อะถือเอาล่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้เป็นคลิปไม่รู้สิมันยาวไหมผมไม่ได้ดูเวลาตัดต่อแต่ก็นั่นแหละ นี่ก็เป็นทั้งหมดของเกรกอ่าอัปเดต Spread of Love เผยแพร่ความรัก คือกูกูกูรู้เลยใครเป็นคนตั้งชื่อเนี่ยไอ้ลูกตาตอนที่กูตายแน่นอนแม่ง แกรักฉันไหม อ่าแต่ยังตามครับเกมเกรกก็ยังไม่คงก็ยังคงไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นอ่าพวกพวกโรคที่เป็นแบบไอ้แล้วพวกพวกโรคลมชักหรือไม่ก็ไวต่อแสงมันค่อนข้าง แสงมันค่อนข้างจะแรงก็ไม่แนะนำนะครับ ก็นั่นแหละ อ่าใคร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 ที่ชอบเกมแนวดอหรือว่าแบบไอแนว speedrun ด้วยก็อาจก็เหมาะสำหรับเกมนี้เหมาะเลยแหละแบบคุณควรจะมาเล่นเกมนี้เลย เพราะว่าเกมมัน สนุกนะ แต่ผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นขนาดนั้นแฮะก็อย่างนี้ก็ตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ bye bye อีเรียบไปแล้วนั่น อืมไปแล้ว